สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเลขาบอมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแปลงมัน7ไร่ของเรานะครับ เราได้ทำการปลูกมันไว้7ไร่ตั้งแต่วันที่1กันยายนนะครับ ตอนนี้ก็วันที่9กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2566 เดี๋ยวเรามาดูว่า 9 วันผ่านไปมีผลอย่างไรบ้างกับแปลงมันของเรานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 9 วันนะครับ พอ ตั้งแต่วันปลูกเลยนะครับ มี ฝนมาเกือบทุกวัน หยุดวันเว้นวันพอดีเลยนะครับ ความหมายก็คือว่าความชื้นเนี่ยพอดีเลย ก่อนปลูกเราก็ได้ความชื้นจากฝนไปแล้วก่อนปลูกนะครับ พอปลูกเสร็จปุ๊บอีก 2-3 วัน ฝนก็ตกมาใส่มันนะครับ ความชื้นก็น่าจะโอเคเลยนะครับ ใน 9 วันที่ผ่านมาเนี่ย มีฝนมาแล้วประมาณ 3 ครั้งก็หยุดวันเว้นวันเลยก็ถือว่า ไม่ขาดน้ำครับ ครั้งนี้ ใน 9 วันเนี้ยไม่ขาดน้ำแน่นอน นี่นะครับ เริ่มปริใบแล้วนะครับ 9 วัน ค่อนข้างที่จะ มีเปอร์เซ็นต์เกิดเกือบทุกต้นเลยนะครับ เริ่มแตกหน่อแตกยอดและทุกอันเลย ทุกต้นนะครับเปอร์เซ็นต์เกิดเยอะเพราะว่าความชื้นดีนะครับเนี่ยความชื้นในร่องยังน้ำยังขังอยู่เลยครับเมื่อคืนก็ตกนะครับ แล้วก็เมื่อวันก่อนก็ตกแรงด้วย คือตกในชุ่มชื้นเลยครับ ด้วยต้นทุนน้ำเก่าก็มีอยู่แล้วก่อนปลูกนะครับ ก็ ฝนก็ตกลงมาใส่ก่อนที่เราจะไถนะครับอันนั้นได้ความชื้นไปรอบนึงแล้ว พอเราปลูกเสร็จ หลังจากนั้นอีกสัก วันสองวันปุ๊บ น้ำมาตกหนักเลยนะครับแล้วก็ เราก็อยู่บนที่สูง น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับแต่ความชื้นก็ พอดี จากที่ฝนตกนะครับ9 วันผ่านมาก็ อย่างที่เห็นนะครับกำลังปลิใบ นี่นะครับปลิแตกตาแตก กำลังปลิใบออกมาเลยนะครับ9 วัน ทุกต้นนะครับก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์เกิดดีนะครับชุดนี้ เดี๋ยวสัก15 วันเรามาดูอีกสักทีนะครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ความแตกต่างระหว่างตอนนี้กับอีก15 วันข้างหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ